สวัสดีค่ะ อุ้มรัก Channel มาแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นน้ำวัวยายซอนค่ะ ค่ะสถานที่ตั้งนะคะก็อยู่ที่ตำบล บ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ อุ้มรักก็ขับรถมาจากธาตุพนมนะคะสิบห้ากิโลถึงตรงนี้ค่ะ ก็มากับมอไซค์คู่ใจนะคะ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ค่ะ ลูกรักลูกรัก เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ข้าวปุ้น น้ำวัว ยายซอนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง ชิมให้ดูเลยนะคะ อร่อยมาก อืม เนื้อแบบว่าเปื่อยละลายในปากค่ะ อร่อย ค่ะ ก็ แต่ก่อนนะคะ เอ่อข้าวปุ้นน้ำวัวของยายซอนน่ะจะอยู่ข้างในซอยนะคะของหมู่บ้านดงติ้วนะคะ และทีนี้ก็ย้ายออกมาตรงถนนใหญ่นะคะ ตรง บ้านกลางค่ะ ตรงบ้านกลางนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วทางก็เข้าออกลำบากนะคะ ตอนนี้ก็สะดวกแล้วนะคะ ทุกคนที่ผ่านมาไปนครพนมหรือว่าจะไปธาตุพนมก็แวะทานที่นี่ได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาอีกเมนูหนึ่งนะคะ ผัดกะเพราเนื้อตุ๋นยายซอนจ้า น่าทานมากเลยค่ะ ต้องลองนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ ชิมชิมชิม โอ้เนื้อแบบ เน้นๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะมันเป็นเนื้อเปื่อยค่ะ อืม อร่อยสมคำล่ำลือค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ยายซอนค่ะ
จ้า
เนี่ยค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ <chuckles>
เป็นไงบ้างคะย้ายออกมาจากข้างนอก
ก็ดีกว่าข้างในค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเขาก็มาสะดวกค่ะ
ว้า ว มาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ ช่วยอุดหนุนยายซอนหน่อยค่ะ
จ้าเศรษฐกิจก็ไม่ดี น้ำมันก็แพง กดไลค์กดแชร์ให้อุ้มรัก Channel ด้วยนะคะ
จ้า
มาชิมกันนะคะ มาเลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อข้าวปุ้นน้ำวัวยายซอน แอดไลน์ แอดเพจเฟซบุ๊กได้ตามนี้เลยนะคะ